อ่ะเดี๋ยวลองดูอ่ะเดี๋ยวเราครูตรวจดูแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยววันไหนครูปิดปิดวันไหนบอกนะคะ
ใช่ใช่ครับได้ได้ครับได้
วันที่อะไรหรือว่าอะไร
ยังไม่รู้เลยจะปิดวันไหน แต่ปิดแน่นอน อ่าเพราะว่าสงกรานต์วิ่งเยอะมาก
ถูกแล้วใช่ไหมคะครู
ถูกแล้วครับถูกแล้ว เอาใหม่นะครับ Field ทุ่งนาทุ่งหญ้า
ค่ะ F I E L D field ทุ่งนาทุ่งหญ้า
Field ทุ่งนาทุ่งหญ้า
F I E L D field ทุ่งนาทุ่งหญ้า
Field ทุ่งนาทุ่งหญ้า
F I E L D field ทุ่งนาทุ่งหญ้า
Ship เรือใหญ่
S H I P Ship เรือใหญ่
Ship เรือใหญ่
S H I P ship เรือใหญ่
Ship เรือใหญ่
S H I P ship เรือใหญ่
House บ้าน
H O U S E house บ้าน
House บ้าน
H O U S E house บ้าน
House บ้าน
H O U S E house บ้าน
School โรงเรียน
S C H O O L school โรงเรียน
School โรงเรียน
S C H O O L school โรงเรียน
School โรงเรียน
S C H O O L school โรงเรียน
Restaurant ภัตตาคาร
R E S T A U R A N T restaurant พัตนาพัต
ภัตตาคารภัตตาคาร
พัตภัตตาคาร
Restaurant ภัตตาคาร
R E S T A U R A N T restaurant ภัตภัตตาการภัตตาคาร
Restaurant ภัตตาคาร
R E S T A U R A N T restaurant ภัตตาคาร
Office ห้องธุรการ
O F F I C E Office ห้องธุรการ
Office ห้องธุรการ
O F F I C E Off Office ห้องธุรการ
Office ห้องธุรการ
O F F I C E Office ห้องธุรการ
Hospital โรงพยาบาล
H O S P I T A L Hospital ใช่ไหมครู
ใช่ใช่ผิดเดี๋ยวครูท้วงเองครับ
Hot ใช่ไหม Hot
Hospital
Hot Hot หรือว่า Hot
Hospital
อ่านไม่ชัด Hospital โรงพยาบาล
เอาใหม่ครับ Hospital โรงพยาบาล
H O S P I T A L Hospital โรงพยาบาล
Hospital โรงพยาบาล
H O S P I T A L Hospital โรงพยาบาล
Fire Station สถานีดับเพลิง
F I R E S T A T I O N Fire
Fire Station
Fire Station สถานีดับเพลิง
Fire Station สถานีดับเพลิง
F I R E S T A T I O N Fire Station สถานีดับเพลิง
Fire Station สถานีดับเพลิง
F I R E S T A T I O N Fire
Station
Station สถานีดับเพลิง
Post Office ที่ทำการไปรษณีย์
P O S T O F F I C E Post Office ที่ทำการไปรษณีย์
Post Office ที่ทำการไปรษณีย์
P O S T O F F I C E Post ไปรษณีย์ Office
Or Post Office
Post Office ที่ทำการไปรษณีย์
Post Office ที่ทำการไปรษณีย์
P O S T O F F I C E Post Office
ที่ทำการไปรษณีย์
ที่ทำการ ที่ทำการไปรษณีย์
ต่อไปครับ Police Station สถานีตำรวจ
P O L I C E S T A T I O N Post
Police Station
Station Post Police Station
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ
เอาใหม่ครับ Police Station สถานีตำรวจ
P O L I C E S T A T I O N Post
Police Station
Post Police Station
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ
เอาใหม่ครับ Police Station สถานีตำรวจ
P O L I C E S T A T I O N Post
Police Station
Post Police
Police Station
Post Police
Police Police Station
Police Station
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ
อ่าลอกครับผม